อันนี้ก็จะเป็นเหมือนในโกดังญี่ปุ่นเลยอ๋อใช่ด้วยเซรามิกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ยางรถยนต์ก็มีนะ ในซอยที่สองที่รองสุดท้ายนี้รู้สึกจะเป็น เสื้อผ้าแล้วก็สลับไปด้วย ของเก่าปูพื้นแบบนี้นะ เนี่ยครับก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของตลาดมือสองก็คือ ต้องปูกับพื้นแบบนี้แหละ นะครับ อยากได้ตัวไหนอยากได้แบบไหนก็มาเลือกมาซื้อดูนะครับ หนังสือเก่าก็มี อย่างนี้มีทุกอย่างเลย เขาเรืออะไรกันนะเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับ อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม สินค้าประเภทนี้ก็จะเป็น เหมือนกล่องพัสดุกล่องที่บรรจุภัณฑ์ของเขานะ มันไม่ค่อยดีเท่า นะครับเขาก็จะมาขายถูกนิดนึงนี่ รองเท้า ของใช้ต่างๆนะครับ พวกนี้เขาอาจจะเหมามานะผมเดาเอานะ ก็จะมาขายถูกๆหน่อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆวันอาทิตย์นะครับคึกคักแล้วนะครับเนี่ย มีตุ๊กตา นะครับเดินต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเดินมาย้อนเก็บภาพ เขาเรียกอะไรคลิปสั้นนิดนึงนะ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเหมือน เหมาโกดังญี่ปุ่นมานะ เนี่ย อ๋อใช่ด้วยจริงด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขยะไฮโซนะครับสินค้ามือสอง
เปิดโชว์ด้วยก่อนที่
สินค้าประเภท ขยะไฮโซนะครับเนี่ย ทุกตลาดจะต้องมีเนี่ย
ไปซื้อในมิ
นี่นะครับ บรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วท่านผู้ชม ประมาณสัก5 โมงนะ5 โมงเย็นนะครับก็ยังแดดก็ยังมีแดดอยู่นะครับแต่ว่าก็ ถือว่าแดดมันแดดร่มลมตกแล้วล่ะนะ อากาศก็เย็นๆชิวๆเดินสบายๆนะครับ แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังใน เขตของถนนเจ้าคุณทหารนะครับ มือสองของเก่า ลำโพงญี่ปุ่นเครื่องเสียงญี่ปุ่นก็มีเนี่ย แผ่นเสียง ของญี่ปุ่นนะครับ จักรยานนะครับ นี่โอ้โห โอ้โหอันนี้เรียกว่า สุดยอดเลย ดูนะครับยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ อันนี้ก็สารพัดเลยนะ มีทั้งอะไหล่รถ มอเตอร์นะ อันนี้มันได ครับก็เดินกันชิวๆนะครับตลาดตอนเย็นนะ ตลาดคุ้มเกล้านะมือสองเสื้อผ้านี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคา50 40 20ก็มีนะ สภาพก็ยังใหม่อยู่นะเดี๋ยวผมต้องมาดูสักหน่อยนะกางเกงสวย กางเกงสวยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องมาซื้อไปใส่สักตัว ตัวเท่าไหร่ไม่รู้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะท่านผู้ชม ตัวละ20ก็มีนะเนี่ย20 บาทนะ30 บาทนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะญี่ปุ่นนะครับ รองเท้านะครับรองเท้านี่ก็ทุกตลาดต้องมีนะ เนี่ยไม่รู้คู่เท่าไหร่นะเนี่ย เท้ามือสองนะครับฝั่งนี้นะ พันเบ็ดลอกก็มีนะ บางส่วนก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับบางส่วนก็จะเป็นมือสองที่ค่อนข้างเกรดดี นะ <laughs> อันนี้เป็นชุดน้องหมานะครับ ชุดน้องหมา ชุดน้องหมานะครับ โอ้
รอย แตก
ตัวละ25 บาท ตัวละ25 บาทเสื้อ ผมเวียนหัวนะ รองเท้าคู่ละ100นะครับนี่ แล้วก็199ฝั่งข้างบนนะครับ โอ้สวยเหมือนกันนะไนกี้ สวยเลย รองเท้าบางทีมันก็จะเป็นของแบรนด์นะต้องคนดูเป็นนะครับนะ บางทีก็แบรนด์จริงแบรนด์ปลอมนะผมก็ค่อยดูไม่ค่อยเป็นหรอกดูว่ามันสวย ราคาไม่แพงก็ซื้อเลยนะ ส่วนมากบางคนนักเรียนนะครับก็คือจะซื้อ รองเท้าประเภทนี้เยอะมากรองเท้าประเภทมือสองเนี่ยเสื้อผ้าเหมือนกันนะ นักเรียนนักศึกษาเขาชอบประเภทนี้นะเขาไม่ชอบใหม่ๆนะ ผมก็เพิ่งเห็นบางทีเขาไปเลือกนะครับก็คือเลือกเอาของที่มันเป็นมือสองที่มันเป็นของแท้นะครับ นะ ไปเราเดินซอยที่3นะครับคราวนี้ ผมเดินมาจากซอยสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะ ผมเดินยาวๆไปเลยดีกว่า ฝั่งโน้นก็มีโกดังรองเท้านะฝั่งนั้นนะ โกดังรองเท้าแล้วก็มีร้านประดับยนต์ ร้านทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ car audio นะครับ car audio ฝั่งโน้นนะ ผมก็ไปถ่ายคลิปไปอยู่นะติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวซอยไหน อันนี้ซอยที่3นะครับ ไป ยาสีฟัน
พี่เอานี่อันไหมเดี๋ยวผมแถมสบู่ให้ก้อน เอาตัวใหม่ไหม
ฟันเกาหลีฟันขาว15 วัน
เคยใช้ตัวเก่ายัง เอาตัวใหม่ไปลองผมคิดมาเอาของหนึ่งเดี๋ยวคิด200พอแล้วเดี๋ยวแถมสบู่ให้ก้อน
กันต่อนะครับผม มือสองของเก่า ตลาดคุ้มเกล้าลาดกระบังนะครับ ผมจะติดลิขสิทธิ์เนี่ย
ทำไมไม่ตอบไม่ชอบก็จง
ไม่เป็นไร ถ่ายไปเรื่อยๆนะเครื่องเสียงก็มีนะครับ
จะได้ไม่เสียเวลา คอยตั้งตา
ตุ๊กตา
นับวันนับ
นะครับเดินกันยาวๆนะครับวันนี้มีหลายซอยผมเริ่มจากซอยแรกๆเลย โอ้ยขอโทษครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็นซอยที่3นะครับเดินมา จากซอยสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้เดินไม่ได้เดินซอยแรกนะเดินซอยสุดท้ายเลย คือเริ่มต้นมาจากสุดท้ายแล้วก็จะไปจบที่ซอยที่1นะ ของเก่ามือสองนะครับ ของสะสมนะครับแนะนำให้มาวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าตลาดนี้ก็น่าจะมีวันอาทิตย์แหละ ผมไม่แน่ใจว่ามีวันไหนบ้างนะ นี่ คนชอบ มือสองก็เยอะนะ พัดลมก็มีนะพัดลมมือสองอ่ะ โอ้อันนี้สารพัดเลย ผมก็จะแนะนำตลาดไปเรื่อยๆนะ ตลาดทุกที่บางทีก็ไปตลาดเดิมๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายภาพไว้หน่อยนะครับ ต้นไม้ก็มี อันนี้เป็นตลาดต้นไม้นะครับ พระเครื่องก็มีบ้างนะ เคสโทรศัพท์ด้วยเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้มันเป็นอะไร ฟิล์มโทรศัพท์อ๋อ ฟิล์ม นะครับ คนเยอะนะ ผมก็อาจจะเดินไวนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม หนังสือเก่านะครับอันนี้หนังสือพระ แล้วก็เป็น เสื้อนะครับอันนี้เสื้อมือสองเครื่องปั๊มน้ำปั๊มลม อันนี้เครื่องปั๊มน้ำมือสองนะ ผมเห็นขายอยู่ตลาด
ไม่เห็นร้านนี้
ของวัดสวนแก้วนะครับเครื่องปั๊มน้ำนี่ มีขายนะครับบนวัดสวนแก้วนะถ้าท่านใดสนใจนะครับ บางคนก็บอกว่าให้ผมถามเบอร์โทรนะ คือมันต้องบอกว่า <laughs> มันไม่สามารถจะถามได้ทุกร้านนะครับ แล้วก็ผมถามไปก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะดูจบหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ถือว่า แนะนำแล้วกันนะครับอยากได้ของดีของใช้จริงๆก็ต้องมาเดินนะ ต้องมาเดินดูนะครับ เพราะมันไม่ได้ขายเฉพาะร้านนะครับคือมันขายกันเยอะนะ จะให้ผมมานั่งเจรไนทุกร้านคงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเดินย้อนนิดนึงนะเมื่อกี้เห็นร้านนี้ นี่โอ้ คอยครับ มีเครื่องโม่ด้วยนี่คือเครื่อง โม่แป้งสมัยก่อนนะเนี่ย โน่นนะครับฝั่งโน้นนะครับ ไปเดินต่อไปนะครับ บางอย่างก็คือของที่เราเคยใช้สมัยเป็นเด็กนะ คือมัน <laughs> บางอันก็ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้อันนี้40 บาทเองกางเกงถูกนะเนี่ย ฮะ ตัวละ7 บาทเหรอ 3 ตัว 20นะ เสื้อตัวละ7 บาท กางเกงตัวละ40นะ
40 บาทเลยจ้า
เห็นราคาแล้วตกใจไงเดี๋ยวขอดูนะ40 บาทนะเนี่ย
ครับผมเสื้อผ้านำเข้าครับแบรนด์เนมทุกตัวครับผม 40 บาทจ้ะ
40 บาท นะครับ40 บาทนะ ตัวนี้ก็7 บาทอย่างเงี้ยดูดิ
เสื้อ3ตัว20ครับตัวละ7 บาท
ถูกกว่า10 บาทมันก็มีนะเนี่ย มีเงิน7 บาทก็มีเสื้อใส่นะ ฝั่งนี้ก็120นะครับ ตัวละ100นะ ผ้า ม่านผืนละ100นะครับ เดี๋ยวผมเดินย้อนมาซื้อดีกว่า ผมถ่ายคลิปให้หมดก่อนนะครับ เสื้อมาตัวละ7 บาทนะ ถูกไม่รู้จะถูกยังไงนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกของคนที่เขามีรายได้น้อยนะท่านผู้ชมอย่าคิดว่ามันเป็นของราคาถูกนะครับบางคนก็ไม่มีตังค์ก็มีนะครับนะ ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ เนี่ย แอร์ มือสองเครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะ ตู้เย็นก็มีขายนะครับ ผมเห็นอยู่ที่วัดสวนแก้วเยอะเลยนะ ท่านใดอยากได้พวกตู้เย็นก็แนะนำนะครับตลาด วัดสวนแก้วนะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เนี่ย อะไหล่รถนะครับ ตลาดนี้ก็น่าจะมีประมาณถึงสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็น่าจะมีถึงดึกประมาณนั้นแหละนะ อันนี้ก็ เสื้อผ้าในถุงนะ ไปผมจะเดินดูพวกที่มัน เป็นของมือสองจริงๆดีกว่านะครับ50 บาท เสื้อ50 บาทนะ เสื้อยืดนะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ตัวละ50นะครับ
อันนั้นรูเท่ากันครับ เท่ากันเลย
นี่เขาลุมอะไรกัน กางเกง100 เดียว
แต่ห้ามซื้อด้านนี้นะครับเพราะด้านนี้ขาย300ครับ
ตัวละ100 ยีน100 เดียว ถูกอยู่นะ ครับราคา100 เดียวนะ ก็ถือว่าถูก
ได้ก่อนนะครับ
อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แอมรถยนต์นะ ปีรถยนต์นะ โอ้โหร้านนี้แบบจัดเต็มจริงเลย